ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Bruno Fernandes นะครับผมเดี๋ยวหาก่อน Bruno เนี่ยตัวล่าสุดจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะ เดี๋ยวดู Bruno ก่อนว่าสไตล์ไหน ส่วนใหญ่น่าจะเป็น hole player นั่นแหละผมว่าโอ้ยเป็นมีสร้างสรรค์เกมด้วยนะครับผม Epic ไม่เทียบนะฮะ hole player hole player hole player แล้วก็ hole player ส่วนใหญ่เป็น hole player นะ อันนี้มีสร้างสรรค์เกม hole player Showtime ก็เป็น hole player ฮะ แพ็กแมนยูก็เป็น hole player ผู้บรูโน่ไม่มีโคตรเยอะเลยอะเอาจริงนะดูดิ มีทุกแพ็คที่เป็นแมนยูเลยแล้วก็ feature เขียวอีกเพียบเลยฮะ อันนี้เป็นตัวล่าสุด อันนี้เป็น box to box ก็มีว่ะ โอ้โห box to box สร้างสรรค์เกมอะ ไม่มีสไตล์เหรอ เป็นไปได้เหรอไม่มีสไตล์ น่าจะเป็น box to box หรอมั้งเกมรับอะนะครับผม โอเค 3 สไตล์นะครับผม box to box เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันนี้ จะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับผม จะเป็นเวอร์ชันนี้เอา box to box ก็ตัดไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาhole player ก่อนแล้วกัน hole player เหรอ อันนี้ไม่มีสไตล์นะ อันนี้คือตัวล่าสุดนะ24นะครับผม อันนี้ตัวสร้างสรรค์เกม hole player ก็จะเป็นพวกนี้แหละ พวก club selection เห็นไหม มา hole player ก่อนแล้วกันนะสำหรับBruno Fernandes นะครับผมนะ ปีใหม่แล้วก็ทีม play style ไม่เกี่ยวเลยฮะ Hole player จบสกอร์เท่ากันจ่ายบอลตัวนี้ดีกว่า จบ จบสั้นเปิดบอลตัวนี้ดีกว่า หาช่องตัวนี้ แล้วบอลกับตัวตัวนี้ speed ต้น balance แต่ตัวนี้มันจ่ายเทพกว่าว่ะ ผมไปทางจ่ายบอลแล้วกันนะ มันจ่ายเทพกว่า นะฮะ โอเค โอ้โหฉันได้จ่ายดีมากอะ จ่ายดีมากอะแต่ตอนนี้ก็ เกมรูปบวก4เดี๋ยวนะ ถ้าตัวนี้มาเทียบกับตัวนี้ล่ะ โอเค ตัวนี้ดีกว่านะครับผม มา ส่งเวอร์ชันนี้เหรอ ตัวนี้มันจ่ายบอลดีอะแต่ก็ต้องยอมว่าเวอร์ชันนี้มันได้อย่างอื่นด้วยไง มันได้อย่างอื่นด้วยนะครับผม เลี้ยงบอลหาช่องและบอลกับตัวรู้ตั้งเตะ speed ความเร็วพลังการยิง balance stamina โอเค95ยอมก็ได้นะ94ฮะ ตัว94ตัว94โอ้95ดีกว่า95ดีกว่าเดี๋ยวนะโอเค hole player นะ ตัวฟรีนะครับผมตัวฟรีที่เป็น Showtime ว้าว ว้าว นะฮะ ครองบอล ball control เลี้ยงบอลเนี่ยตัว Showtime จ่ายบอล Showtime แต่ตัว League Selection เนี่ย มันจะไปทางความหลากหลายอยู่นะ ความหลากหลายเกมรับนะครับผม แต่ก็ 95 เท่ากันนะสองเวอร์ชันนี้ 95 เหมือนกัน Hole Player เหมือนกัน ความโค้งรู้ตั้งแต่ความเร็ว โว้วโว้วโว้แต่เวอร์ชันเนี้ยมันจะเด่นเฉพาะทางนะครับผม เวอร์ชัน Showtime เนี่ยมันจะเด่นเฉพาะทางก็คือจ่ายบอลกับครองบอลที่โคตรจะดีอ่ะนะโอเค ถามว่าเวอร์ชันไหนน่าเล่นสุด อยู่ที่คนชอบนะแต่ส่วนตัวผมให้ Showtime นะให้ Showtime นะ ดาวิเดะ ว้าว Showtime ให้ Showtime เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ โอเค Hole Player ถูกแหละ อันนี้มันสร้างสรรค์เกม เราจะเทียบเฉพาะ hole player นะ ก่อนนะ ก่อน เอา hole player ก่อนนะฮะโอเค ทีมชาติเหรอ Showtime ไปทาง Showtime เหรอ นะอันนี้ไม่ได้ กัปตันนะครับผม กัปตัน hole player ฮะ กัปตัน อุ้ย ความหลากหลายนะครับผม แต่ก็ ให้ Showtime ป่ะ นะ ตัวแพ็คแมนยูโค้ดบูทนะครับผม ตัวโค้ดบูทเนี่ย Hole player จริงๆก็จะได้ความเร็วนะ แต่จ่ายบอลมันก็สำคัญ ครองบอล Showtime ว่ะ นะให้ Showtime ว่ะ ตัวนี้เนี่ย ไม่คุ้นนะผมขอไม่เทียบด้วยกัน มันไม่คุ้นอ่ะ มันมีจริงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อ มันเป็นเวอร์ชันนี้นี่หว่า มันเป็นตัวเหมือน Epic ใช่ไหม นะเป็น Epic นะครับผม โอเค โอเค นะครับผม ถ้าเป็นตัว hole player เนี่ย ผมว่านะ มันก็จะมีตัวนี้แหละนะ มันจะมีตัวนี้ที่สูสีกันนะครับผม ส่งเวอร์ชันนี้ที่สูสีก็อยู่ที่คนที่เลือกใช้สำหรับ hole player นะ แต่ส่วนตัวผมว่าตัวบรูโน่ที่เป็น Showtime ของฟรีตัวนี้มีทุกคนนะครับผม ตัวนี้มีทุกคนผมว่าเล่นง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับ hole player นะ hole player โอเค ต่อไปนะครับผม ตัวสร้างสรรค์เกมล่ะ ตัวสร้างสรรค์เกม สร้างสรรค์เกมมันจะเป็นเวอร์ชันนี้ สร้างสรรค์เกม แล้วก็จะมา เวอร์ชันไหน เวอร์ชันนี้เปล่า Box to Box ว่ะ ในสร้างสรรค์เกม สร้างสรรค์เกมมีไม่กี่เวอร์ชันนะ สร้างสรรค์เกมมีไม่กี่เวอร์ชัน โอ้โห ทีมชาติบอลโลก ทีมชาติบอลโลกเวอร์ชันนี้เนี่ยได้หาช่อง นะ ได้เลี้ยงบอล นะครับผม ได้ความเร็ว ได้พลังการยิง ได้stamina แต่เวอร์ชันบอลโลกเนี่ย ได้ ball control ได้ระบบตัวได้ส่งสั้น ที่ดีมากนะ ได้เปิดบอลได้จบสกอร์ ความโค้ง สูสี สมเวอร์ชันนี้สำหรับตัวสร้างสรรค์เกมนะ ถ้าดูตามสไตล์จริงๆก็ แต่ตำแหน่งมันไม่ควรเป็นสร้างสรรค์เกมป่ะ ตำแหน่งแม่งคือ ตำแหน่งนี้ สไตล์นี้ ตำแหน่งนี้สไตล์นี้ โอ้โห ยากนะ สร้างสรรค์เกม เอาจ่ายบอลไปก่อนแล้วกันนะ สร้างสรรค์เกมเนี่ย เพราะว่า ก็ตามนั้นนะครับผม ว่าส่วนใหญ่สร้างสรรค์เกมเนี่ยมันก็ต้องจ่ายบอลอยู่แล้วนะ จ่ายแบบแม่นๆเลยอ่ะ ยิ่งแม่นยิ่งดีอ่ะ ก็ให้ตัวทีมชาติแล้วกันนะครับผม ตัวล่าสุด เดี๋ยวไม่เดี๋ยว ไม่บวกเลยเหรอ เฮ้ยมันใช่ไหมเนี่ยโคนามิ หลอนปะเนี่ย ไม่หลอนดิ เฮ้ยมันใช่เหรอวะ หรือว่าทีมชาติมันโหดวะ หรือว่าทีมชาติมันโหดวะ นะฮะ เฮ้ย ได้เหรอวะ ตัวล่าสุดนะ คือตัวนี้ เฮ้ยมันไม่บวกเลย เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ มันเป็นไปได้เหรอ มันไม่บวกเลยอ่ะ และ94เหมือนกันแล้วไม่บวกเลยอ่ะ เป็นไปได้ไหม โคนามิหลอนปะเนี่ย นะฮะ หลอนอะไรปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอวะ ถามว่ารวม boost ไหม boost อันนี้ก็ต้อง boost ขึ้นด้วยไง เฮ้ยมันจริงเหรอวะ บรูโน่ เฮ้ยโคนามิมึงเอามาทำไมเวอร์ชันนี้ทั้งนั้นน่ะ โอ้โห ปี24แม่งแทบไม่มีอะไรดีเลยหรือไงวะ ดูดิ คือลบทุกอย่างจริงอะโอ้โห แปลกๆแล้วโคนามิ โอ้อย่างงี้ไม่โอเคว่ะ ถ้าเอาตัวใหม่มาแล้วแบบ stat อย่างเงี้ยคือไม่ค่อยโอเคว่ะ คือถ้ามันมีบวกบ้างก็ยังดีไง อันนี้คือเทียบกับตัวเก่าคือแบบ อะไรกันครับเนี่ย และลบเยอะด้วยนะครับผมลบ4ลบ3นะ โอ้โห จ่ายบอลก็แย่กว่าตั้ง3อ่ะ โอ้โห โคนามิ เอาอะไรคิดวะเนี่ย บรูโน่ โอ้โห ถามว่าเวอร์ชันนี้จะดีกว่าเวอร์ชันนี้ไหมไม่มีทางนะครับผม ไม่มีทางนะฮะ จะอวยยังไงก็ไม่มีทางดีกว่าตัวนี้นะครับผม ดู stat ดิ ไม่น่ามีไม่มีทางที่จะเล่นได้ดีกว่าตัวเก่านะ ถ้า stat มาอย่างนี้นะครับผม โอ้โห แทนที่จะแบบอ่ะ ตัวล่าสุดเนี่ยแล้วก็ ยิงได้ใช่ไหมล่ะก็จบสกอร์ให้มันเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้แม่ง ผิดหวังว่ะ ผิดหวังกับบรูโน่ตัวล่าสุดแบบโคนามิเอาอะไรมาเนี่ย นะฮะ มา โอ้โห เบิร์ดคำสิเว่า Showtime มา เอา Showtime มาเทียบก็ได้มา โอ้โห ยังพอมีบวกบ้างนะ เจอ Showtime ยังพอมีบวกบ้าง บวกจบสกอร์ บวกลูกตั้งเตะบวกความเร็วนะแต่จ่ายบอลนี่ห่างกันชิบหายเลยครับผมโอ้โห แล้วถ้าจะทำเทียบกับตัวทีมชาติหรือว่าทีมชาติมันโหดเกินวะ มันก็ไม่น่าใช่ นะ Showtime อย่างน้อยก็บวกอ่ะก็บวกครองบอลนะครับผมบวกครองบอลบวกเลี้ยงบอลนะ ฮะบวกเปิดบอลนะ นะแต่ก็รู้โอ้โหแสดงว่าบรูโน่เวอร์ชันนี้ดีอะดิดีจัดเลยดิ โอ้โห โคนามิ นะ โคนามิ โอ้โหเชี่ย ตัว95สู้ตัว94ไม่ได้อะคิดดูดิได้แค่ stamina แล้วขึ้น95ตัวนี้94อยู่อะคิดดูดิ โอ้โหแสดงว่าตัวเก่าเนี่ย เป็นการคำไม่ดิแสดงว่าตัวใหม่เนี่ย ไม่ดิ มันจะปีเดียวกันนะเนี่ยจริงนะ โอ้โห hole player ก็ hole player ถ้าเจออย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ เป็น2เวอร์ชัน hole player ที่ น่าจะดีที่สุดแต่เจอทีมชาติตัวนี้จบหมดเลยว่ะโอ้โหจบเลยครับผม นะถ้าเป็น hole player สองเวอร์ชันนี้ดีสุดนะแต่เจอตัวสร้างสรรค์เกมเวอร์ชันนี้คือกลบหมดทุกอย่างบรูโน่ทีมชาติ94ใครมีเวอร์ชันนี้คือเก็บไว้ดีๆนะครับผมนะ โอ้โหเห็นมัน overall น้อยๆเนี่ยกินขาดหมดเลยนะ ไม่อยากจะเชื่อว่ะ เฮ้ย มีตัวที่ดีกว่าตัวทีมชาติอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเวอร์ชันนี้เวอร์ชันเกมรับ เวอร์ชันเกมรับ เฮ้ยเอาเรื่องป่ะเฮ้ยบรูโน่มันหลายแนวจังวะ ตามไม่ทัน นะบรูโน่มันหลายแนวจังวะ ตามไม่ทันจริง โอ้ยอย่างเงี้ยคือทีมชาตินี้ดีกว่า แต่ตัวล่าสุดเดี๋ยวคือสงสัยตัวล่าสุดคือมันไม่คิดจะบวกเลยหรือไงวะ เจอตัวทีมชาติคือจบเลย แต่ตัวนี้ก็ทีเด็ดนะเนี่ย ทีมชาติ95กลางรับนะเป็นกลางรับ แต่ เกมรับก็ได้ดี เกมรุกก็ดีทุกอย่างดีหมดเลยปะยกเว้นจ่ายบอลที่ห่างกันนิดหน่อย นะครับผม แต่ได้เกมรุกนะ เฮ้ย น่าจะเป็น box to box มั้งเวอร์ชันนี้ผมว่า ตัวล่าสุด โอ้โหบรูโน่ เอาจริงเลือกใช้ไม่ถูกเลยว่ะ โอ้โห เอาง่ายคือเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่คือตัวอื่นเนี่ยมันจะมีทีเด็ดก็คือแบบ ไม่ดีอย่างใดอย่างหนึ่งก็สักอย่างอ่ะอาจจะไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดแต่ก็มีดีสักอย่างอ่ะแต่บรูโน่คือตัวล่าสุดนี่คือแบบ อะไรกันวะ โอเคนะครับผมตัวล่าสุดก็ไม่รู้ก็อาจจะดีก็ได้ในลงสนามแต่ผมว่าไม่น่า นะครับผมโอเค แต่ตัวที่ผมว้าวที่สุดก็คือตัวทีมชาติเวอร์ชันนี้แหละเพราะว่าตัดเรื่องพวกทีม play style ก็โอ้โหเจ๋งปะ ดีว่ะ ดูดิ ดีว่ะ นะครับผม Showtime ก็ Showtime เออ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนตัวที่ ส่วนตัวเดี๋ยวนะ ไอเวอร์ชันนี้แม่งก็ดีไงปัญหากลางรับเนี่ย โอ้โห แม่งก็ดีนะ โอเค นะครับผมบรูโน่ตัวที่ดีที่สุดผมให้ตัวกลางรับเวอร์ชันนี้ 95 ดีกว่าทุกเวอร์ชันนะครับผมรองลงมาคือตัวทีมชาติเวอร์ชันนี้นะครับผม รองลงมาก็จะเป็นพวก สไตล์ hole player ก็คือ 95 แล้วก็ Showtime นะครับผมส่วนตัวล่าสุดเนี่ย ไม่อยากจัดอันดับแล้วกันนะอาจจะอยู่ท้ายๆเลยก็ว่าได้ผมว่านะ ก็ไม่เชิงหรอกก็แค่แพ้ตัว พวกทีมชาติเฉยๆผมว่านะครับผมมันก็อาจจะโอเคอยู่ก็ได้นะครับผมมันก็อาจจะดีนะ ฮะมันก็ไม่ได้แย่ถ้า boost ก็มี stamina ขึ้น 90 พลังการยิงขึ้น 90 ส่งสั้นขึ้น 90 ball control ขึ้น 90นะแต่ถ้าพวกนี้ boost โอ้โห ถ้าพวกนี้ boost เนี่ย ball control 91 นะครับผมเท่ากันอ่ะเท่ากัน 91 นะ ส่งสั้น 93 เปิดบอล 92 นะครับผม พลังงานยิงเท่ากันนะเท่ากัน stamina คือ มันไม่ได้จริงว่ะตัวล่าสุดนะแต่ก็ไม่แน่นะครับผมนะตัวนี้อาจจะดีเกินไปก็ได้ไง เดี๋ยวลองเอาตัว 94 ที่แบบน่าจะโอเคดาร์บี้เดย์อะเดี๋ยวนะเอาดาร์บี้เดย์มาเทียบอะ ดาร์บี้เดย์ อาจจะดีก็ได้นะ เฮ้ยมันก็ไม่แย่นะ มันก็ไม่แย่นะมันก็ได้ ball control นะได้ระเบิดกับตัวนะ นะครับผม นะมันก็ไม่ได้แย่นะจริงมันก็ไม่ได้แย่ แค่เวอร์ชัน2เวอร์ชันนี้มันโหดเกินไปแค่นั้นเองแต่ overall มันไม่ขึ้นว่ะ นะน่าจะเป็นการคำนวณแบบเก่าผมว่านะ overall 9จริงดูจาก stat เนี่ย มันไม่น่าใช่94นะครับผมมันน่าจะไป99นะมันน่าจะไป99นะครับผมมันไม่น่าใช่94นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมตัวที่ดีที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะฮะโอเคนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.